พลพรรคนักปรุง plus
การทำ Quesadilla เนี่ยเราใช้แป้งที่เขาเรียกว่าตอร์ติยาซึ่งเวลาถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยครับต้องดูดีๆนะครับมันมีแป้งอยู่2อย่างนะครับอันนี้เป็นแป้งแบบที่เขาเหมือนทำสุกมาแล้วนะครับเขาจะมีรอยแบบเกรียมๆอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้จะเหมาะกับการที่ว่าห่อพวกไส้หรืออะไรมากกว่าแต่ตัวที่เราใช้ในวันนี้ครับจะมีซองลักษณะอย่างนี้นะครับเขาจะเขียนว่าเป็นแผ่นแป้งสาลีย่างสุกนะครับ Mexican flour tortilla จะเป็นแบบที่ยังไม่ได้สุกดีนะครับเราจะต้องเอาไปจี่ในกระทะก่อนนะครับหรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยตัดเป็นชิ้นเล็กๆเราไปทอดก็สามารถกลายเป็นเหมือนนาโชได้เหมือนกันให้เราใช้เป็นแป้งแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะเอามาทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไส้ลงไปตรงกลางซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็นไส้ที่สุกมาแล้วอย่างวันนี้พลมีน้ำพริกเผาน้ำพริกเผาก็เรียกว่าทานได้เลยไม่ต้องผ่านความร้อนก็ทานได้นะครับแป้งด้านนอกเราจะทาน้ำมันนิดหนึ่งแล้วเราจี่ลงบนกระทะการทาน้ำมันช่วยให้อะไรครับช่วยให้แป้งของเขามีสีที่สวยขึ้นเท่านั้นเองครับพอเราทาน้ำมันแล้วเรากลับด้านนะครับวันนี้ง่ายๆเลยครับให้รสชาติที่มากมิตินะครับเพราะว่าน้ำพริกเผาเนี่ยเขาประกอบไปด้วยหอมกระเทียมพริกนะครับน้ำมันเครื่องปรุงรสมากมายดังนั้น ตัวเดียวเนี่ยถือว่าให้มิติกับรสชาติได้มากจริงๆนะครับและพลต้องบอกว่าฉั่วฮะเส็งสควีซเนี่ยใช้ง่ายสูตรที่เป็นสูตรทาขนมปังเนื้อเขาจะละเอียดเป็นพิเศษไม่หวานมากเกินไปไม่มีการใส่สีไม่มีการใช้สารกันบูดที่สำคัญน้ำมันที่ใช้ทำเนี่ยครับเป็นน้ำมันรำข้าวด้วยนะครับเปิดขวดแค่นี้ครับแล้วก็บีบง่ายๆเลยครับเกลี่ยให้เขาบางๆปูอัดพลก็จะฉีกเป็นเส้นๆนะครับหอมเจียวครับผมเพิ่มเนื้อสัมผัสนิดหนึ่งต้นหอมซอยครับชีสมอสซาเรลล่าครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เราทาน้ำมันไว้ด้านนี้นะครับเราจะใช้อีกด้านหนึ่งที่ไม่มีน้ำมันครับผม กระทะนะครับตอนนี้ยังเย็นอยู่นะครับผลคว่ำลงไปเลยครับ อย่าใช้ความร้อนสูงนะครับใช้ความร้อนต่ำถึงกลางนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก2นาทีครับผมลองแง้มดูสีนะครับสีสวยแล้วครับผม วิธีการกลับด้านนะครับง่ายๆครับผมเราใช้จานช่วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รับประทานตอนที่เสร็จใหม่ๆนะครับชีสจะยืดทีเดียวแล้วแป้งก็กรอบหอมด้วยกลิ่นของน้ำพริกเผาครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ